สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่างครับวันนี้นะครับ ผมมีสินค้ามาแนะนำลูกค้านะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดหน้ากากตัดแสงออโต้นะครับ เหมาะสำหรับช่างเชื่อมนะครับ ตัวนี้ เวลาเราเชื่อมนะครับ ด้านหน้าตัวนี้จะตัดแสงออโต้นะครับ ราคานะครับเราแจ้งราคากันก่อนราคาอยู่ที่ 690 บาทนะครับ ราคานี้ฟรีค่าจัดส่งส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับ ด้านในนะครับจะมีเซ็นเซอร์ 2 ตัว เวลาใช้งานก็เอา กันรอยตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะเป็นพลาสติกกันรอย ด้านในจะเป็นเลเซอร์ 2 ตัว ตัวนี้จะปรับระดับได้นะครับ ความสว่างความมืดนะครับ หมุนได้ ตัวนี้จะมีตัวคาดหัวด้านหลังให้นะครับ ใส่ คาดหัวเรานะครับ ด้านใน เวลาเราเชื่อมนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีออกเขียวๆหน่อยนะครับ เวลาเจอแสงมันจะตัดเป็นสีดำมืดนะครับ เหมาะกับช่างเชื่อมมากเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง 690 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ขอบคุณครับ